เดี๋ยวนับดู โอ้โห มี1 2 3 4 5 6
สวัสดีค่ะ วันนี้มาตามหัวข้อเลยนะคะ จะปลูกกระเพรายังไงให้มีกินตลอดปีและตลอดไปนะคะ มี2ต้นใหญ่นะคะ ต้นที่1ก็คือ basil paranial red นะคะ ดอกเขาสวยมากๆเลยค่ะ ต้นที่2ก็จะเป็น Thai basil ค่ะ ปลูกในกระถางมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะนำเขาลงมาปลูกในดินค่ะ เราได้ทำการปล่อยกระเพราของเราให้มีดอกดังที่เห็นในภาพนะคะ เพราะว่าเราจะทำการเก็บเมล็ดพันธุ์นั่นเองนะคะ เพื่อที่เราจะได้ปลูกในปีถัดไปนะคะ จะได้มี กระเพราไว้เก็บกินได้นานแสนนานนะคะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการขยายพันธุ์กระเพราโดยการเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกในปีต่อๆไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ
นี่ไงคะ
ทีที่2ที่เราจะขยายพันธุ์กระเพราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการแยกต้นเล็กๆนะคะ ที่เขาเกิดใต้ต้นแม่เขานะคะ ซึ่งมีเยอะแยะเลยค่ะ การขยายพันธุ์โดยวิธีนี้เราว่าง่ายและก็เร็วเห็นผลเร็วกว่าการปลูกโดยการใช้เมล็ดค่ะ ต้นกระเพราอยู่กับเราได้นานหลายปีเลยนะคะ แต่ถ้าประมาณ 3-4 ปีก็ควรที่จะขุดแล้วก็ปลูกต้นใหม่ค่ะ เพราะเขาจะไม่ค่อยสวยนะคะ ค่ะทุกคนมาอัปเดตต้นกระเพราให้ดูนะคะ วันนี้วันฝนตกนะคะ ก็เลยจะดูชื้นๆหน่อยนะคะ ค่ะเราได้ปลูกตรงโซนนี้นะคะ ที่เรา ทำการปลูกกับทุกคนนะคะ แล้วเราก็ได้มาทำการขุด garden bed หรือแปลงเราให้เป็นโค้งๆนะคะ จะดูแตกต่างสักหน่อยนะคะ ตามแนวนี้ ค่ะกระเพราตอนนี้เราก็ได้ทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นเป็นสั้นๆนะคะ ช่วงนี้คือค่อนข้างหนาวแล้วนะคะ มันก็เลยจะดูไม่ค่อยสวยนะคะ ส่วนต้นเล็กๆ เราคิดว่าเราอาจจะขุดเขาแล้วก็ปลูกเขาลงในกระถางก่อนนะคะ เพราะว่าต้นเขาเล็กมากเลยนะคะ แต่ต้นนี้ก็คือ สูง คือตอนนี้มันหนาวอยู่ก็เลยเขายังไม่ใหญ่เร็วนะค่ะ ส่วนตรงโซนนี้นะคะ ต้นไม้ที่เราปลูกตรงโซนนี้เราได้ย้ายไป อยู่ตรงมุมทางโน้นนะคะ เตรียมการที่เราจะ ทำการ ใส่ก้อนอิฐนะคะ ที่วางอยู่นะคะ ตรงนี้สี แดงๆนี้นะคะ เราจะไม่ใช้หินสีเทาแล้วนะคะ เราจะใช้หินสีแดงเนี่ยแหละค่ะ เป็นทรงประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนทางนี้นะคะ ต้นที่เห็นต้นกล้าเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามาบอกใน คลิปถัดไปนะคะ ว่าเราทำการปลูกอะไรนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขออัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ